เอาเราชนะวันนี้ก่อนนะวันนี้ที่ต้องทำเนี่ยหนึ่งนะครับคนที่ผ่านแล้ว ทั้งคนที่มีแอปเป๋าตังผ่านเพราะคนละครึ่งเราเที่ยวด้วยกันหรือคนที่ลงทะเบียนในเว็บไซต์เราชนะเนี่ยนะครับ8 บวก 7เป็นประมาณ 15-16 ล้านคนนะครับ ท่านต้องไปอัปเดตแอปเป๋าตังนะครับ ใน Play Store หรือว่า App Store นะครับถ้าทำไม่เป็นก็ให้ลูกหลานทำให้ ปัจจุบันนี้มันต้องเป็นเวอร์ชั่น 10.32.0 นะครับ บางคนอาจจะเป็นเวอร์ชั่น 10.30.0 อยู่ไม่ใช่ 10 โมงครึ่งไม่ใช่ 10 โมง 32 นาทีนะครับ พอท่านอัปเดตเสร็จปุ๊บเนี่ย ท่านก็กลับมาที่แอปเป๋าตัง มันจะมีหัวข้อเราชนะปรากฏอยู่ แล้วท่านก็กดทำตามขั้นตอนเช่นยืนยันระบุจังหวัดต่างๆง่ายครับแล้วจากนั้นเนี่ยท่านก็รอรับเงินแล้วก็ใช้เงินตั้งแต่วันที่ 18 กุมภาพันธ์เป็นต้นไปเงินจะเข้า2รอบโอเคนะฮะ ต้องไปอัปเดตเวอร์ชันก่อนย้ำตรงนี้นะครับต้องไปอัปเดตเวอร์ชันก่อนนะ ต้องอัปเดตเวอร์ชันนะครับถ้าท่านยังเป็นเวอร์ชัน 10.30.0 เนี่ยมันจะไม่ขึ้นถามว่าทำไมผมมั่นใจตรงนี้ผมลองทำแล้ว ผมลองให้ พวกลูกน้อง นะครับพวกน้องๆทีมงานที่เขาได้สิทธิ์เนี่ย ทำให้ดูหน่อยเขาก็บอกว่าต้องอัปเดตเวอร์ชันก่อนมันถึงจะขึ้นนะ แต่ท่านต้องได้รับสิทธิ์ก่อนนะ ท่านต้องได้รับสิทธิ์ก่อน หนึ่งต้องได้รับสิทธิ์สองไปโหลดแอปเป๋าตังแล้วก็ดำเนินการทำตามขั้นตอน นะ ถ้าไม่ได้ผมก็พูดได้คำเดียวว่าก็ต้องไปธนาคารแล้วล่ะครับนะเพราะว่านี่เป็นขั้นตอนปกติเลยครับ ถ้ามันไม่เป็นไปตามที่ผมพูดเนี่ยนะครับ มันต้องไปธนาคารละ คือ ผมก็ไม่อยากพูดคำนี้นะครับแต่ว่า รัฐออกมาตรการแบบนี้ มันทำให้ประชาชนเนี่ยลำบาก สุดท้ายก็ไม่มีทางเลือกนะก็ต้องไปที่ ธนาคาร ส่วนเช้าวันนี้คุณผู้ชมที่อยู่ตามต่างจังหวัดตอนนี้ที่ธนาคารกรุงไทยเป็นยังไงบ้างครับ ผมเพิ่งจัดรายการที่ JKN TV เสร็จก็ไม่ได้แวะไปดูสถานการณ์ที่ทางธนาคารเพราะวันนี้จะเป็นวันแรกนะครับ ที่ธนาคารเขาเปิดให้ คนกลุ่มพิเศษไม่ว่าจะเป็นคนชราคนไม่มีสมาร์ทโฟนคนที่เข้าไม่ถึงข้อมูลคนที่ไม่มีอินเทอร์เน็ต หรือคุณผู้ชมบางคนที่อาจจะไม่ได้ถนัดในการใช้อินเทอร์เน็ตใช้อะไรพวกนี้เลยก็ไปได้นะครับ เนี่ยมีคุณผู้ชมแจ้งเข้ามาแล้วนะครับไปธนาคารกรุงไทยคนเยอะมากๆนะเดี๋ยวไลฟ์สดคุณผู้ชมช่วยถ่ายรูปมาดูหน่อยสินะ ถ่ายรูปแล้วก็ส่งเข้ามา ที่คอมเมนต์หน่อยนะเดี๋ยวพอไลฟ์สดจบเนี่ย มาส่งกันดูหน่อยเพราะว่าผมก็จะได้ส่งทีมข่าวเนี่ยนะครับไป เกาะติดสถานการณ์ที่ธนาคารด้วยนะวันนี้เป็นวันแรกนะครับเป็นกลุ่มพิเศษ ใช้วิธีการก็คือบัตรประชาชนต้องเป็นสมาร์ทการ์ดนะครับบางคนถามผมเข้ามาว่าถ้าบัตรประชาชนไม่เป็นสมาร์ทการ์ดต้องทำยังไงก็ต้องไปเปลี่ยนก่อนนะครับไปอัปเดตก่อนนะครับจะเป็นที่อำเภอสำนักงานเขตเทศบาล สถานที่ที่ในพื้นที่เขาให้ทำบัตรประชาชนเนี่ยท่านก็ต้องเปลี่ยนก่อน ส่วนผู้ป่วยติดเตียงเนี่ยรัฐบาลรับปากนะครับว่าจะส่งเจ้าหน้าที่เนี่ยไปให้บริการถึงที่นะ ผู้ป่วยติดเตียงนะ ไปให้บริการถึงที่ ถ้าบ้านไหนผู้ป่วยติดเตียงไม่ไปบริการถึงที่ท่านส่งข้อมูลมาในเม้นต์ได้เลยครับเดี๋ยวผมประจานให้นะคือไปรับปากกับประชาชน ทำให้มันยุ่งยากเองจริงๆเนี่ยการที่มีเจ้าหน้าที่ไปบริการผู้ป่วยถึงเตียงถึงที่เนี่ยนะครับ ก็เป็นเรื่องที่ไม่ดีนะครับเพราะว่าช่วงนี้เป็นโควิดนะมันก็ต้อง safety กันหน่อยเพราะเราเห็นผู้ป่วยติดเตียงหลายคนติดโควิดจากคนในบ้านจากคนนอกบ้านนะครับที่เอาเชื้อเข้ามาและพวกเขาก็เป็นกลุ่มเสี่ยงด้วยนะ มีคุณผู้ชมหลายท่านแจ้งเข้ามานะครับว่าตอนนี้ธนาคารกรุงไทยตามจังหวัดต่างๆคนแน่นมากนะครับ ไปต่อคิวกันแล้วนะฮะไปต่อคิวกันแล้ว นะแล้วก็มีคุณผู้ชมหลายท่านบอกว่าแอปยังล่มอยู่แล้วก็ล่มอีกแล้วคือแอปเป๋าตังเนี่ยมันใช้เยอะ คนละครึ่งก็ใช้แอปเป๋าตัง เราเที่ยวด้วยกันก็แอปเป๋าตัง นะ ซื้อของเราชนะกดยืนยันตัวตนนู่นนี่นั่นแอปเป๋าตังหมดเลยนะครับเพราะนั้นเนี่ยทุกอย่างพอมันไปกองที่แอปเป๋าตังเนี่ยโอกาสที่มันจะล่มเนี่ยมีสูงมากนะครับ โอกาสที่จะล่มเนี่ยมีสูงมากเพราะว่าต้องพูดกันตามตรงว่ากรุงไทยเนี่ยวางแผนมาไม่ดี กรุงไทยรู้อยู่แล้วว่าจะมีคนเข้าไปใช้บริการเป็นจำนวนมากแต่เตรียมการไม่ดีท้ายสุดปล่อยให้มันล่มถามว่ามันทำให้ไม่ล่มได้ไหมอ๋อมันได้อยู่แล้วล่ะครับ มันได้อยู่แล้วแต่กรุงไทย จะว่าประเมินสถานการณ์ผิดพลาดจะว่าทำได้ไม่ดีก็ต้องยอมรับครับว่าการทำแอปแล้วปล่อยให้ล่มแสดงว่าเตรียมตัวไม่ดีเนี่ยคุณผู้ชมทักเข้ามาสดๆร้อนๆบอกว่าล่มกันอีกแล้วเห็นไหมฮะ ล่มกันอีกแล้ว นะครับ โอ้โหนี่คุณผู้ชมหลายท่านนะครับทักเข้ามาบอกว่าธนาคารคนเยอะมากๆแล้วตอนนี้แอปก็ล่มอีกแล้ว คือมีคุณผู้ชมบางท่านบอกว่าเฮ้ยของฉันไม่เห็นล่มเลยอ๋อคุณผู้ชมมันเป็นอย่างนี้ครับคำว่าล่มเนี่ย บางเพราะคนมันเข้าเยอะ บางคนอาจจะโผล่เข้าไปได้ แต่อีกหลายคนเป็นจำนวนมากมันจะเข้าไม่ได้มันจะเข้าเข้าออกออกเข้าได้บ้างไม่ได้บ้างอันนี้เขาเรียกว่าปัญหาเกิดมาจากคนใช้เยอะ เนี่ยล่มตลอดคุณผู้ชมบอกว่าเกิดอะไรขึ้นอีกแล้วไปธนาคารทีเดียวลงทะเบียนจบเรื่องง่ายทำให้ยาก คือตอนนี้เนี่ยถ้าใครไปธนาคารมีบัตรประชาชนใบเดียวก็ได้เลยนะครับ คือเราต้องยอมรับรัฐบาลต้องยอมรับว่าถ้าคนเขาทำได้เนี่ย ถ้าคนเขาทำได้เรียบร้อยเนี่ยเขาไม่ไปธนาคารหรอก แต่ที่เขาไปเนี่ยเพราะเขาทำได้ไม่เรียบร้อยก็ต้องถือว่าเขาเป็นคนกลุ่มพิเศษนะ ที่เอาละคนเรามันมีความเชี่ยวชาญชำนาญที่ไม่เหมือนกัน บางคนมีสมาร์ทโฟนจริงนะฮะคนเฒ่าคนแก่เนี่ยหรือว่าคนอายุเยอะๆหน่อยเนี่ยมีสมาร์ทโฟนจริงแต่เล่นเป็น2อย่างก็คือเอาไว้เล่นไลน์กับเอาไว้โทรวิดีโอคอลหาลูกหลาน ทำเป็นเท่านี้ทำเป็นเท่านี้ส่วนอันอื่นไม่ต้องไปพูดถึง App Store Play Store แอปพลิเคชันสแกนอันนั้นไปไกลละ เพราะนั้นเนี่ยต่อให้มีสมาร์ทโฟนต่อให้มีอินเทอร์เน็ตก็ไม่ได้หมายความว่าจะ ทำแอปเป๋าตังได้เพราะนั้นเนี่ยถ้าไปธนาคารเจ้าหน้าที่ธนาคารต้องรับเอาไว้ครับ เพราะเขาเป็นคนกลุ่มพิเศษครับ นะ เพราะเขาเป็นคนกลุ่มพิเศษนะจะไปบอกว่าเอ้ยคุณมีสมาร์ทโฟนคุณต้องทำได้สิออกไปอย่างนี้ไม่ได้นะครับห้ามไล่ประชาชนนะครับ ถ้าเขาไม่เดือดร้อนเนี่ยเดือดร้อนเพราะใครก็รัฐบาลเนี่ยออกมาตรการซับซ้อนออกมาเนี่ย นะเราไม่ดูความเป็นจริงเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเขาจะไปธนาคาร ต้องดูแลทุกคนครับ ต้องดูแลทุกคน เพราะคนจำนวนหนึ่งที่ไปธนาคารเนี่ยจะเป็นคนที่ได้แล้วนะ <coughs> เป็นคนที่ผ่านแล้วผ่านสิทธิ์แล้ว บางคนทำไม่เป็นหรอกลูกสมัครให้หลานสมัครให้เพื่อนข้างบ้านสมัครให้ แต่ไอตอนใช้เนี่ยเราต้องใช้เองไง ตอนวานเขาสมัครเนี่ยมันพอได้ เนี่ยเจ้าหน้าที่ต้องเข้าใจก่อนนะ ตอนวานคนอื่นสมัครมันพอได้แต่ไอตอนใช้เนี่ยต้องใช้เอง แล้วมันก็หลายขั้นตอน เขาก็อาจจะใช้ไม่เป็น สมัครไปต่อที่เป๋าตังไม่เป็นเพราะนั้นเนี่ยถ้าเขาไปที่ธนาคารต้องต้อนรับเขานะครับ อย่าไปซื่อบื้อ พูดถึงขนาดที่ว่าเอ้ยคุณมีสมาร์ทโฟนอยู่คุณมีมือถือคุณมีอินเทอร์เน็ตอยู่ไม่ใช่กลุ่มนี้ พูดอย่างนั้นไม่ถูกหรอกครับนะเพราะนั้นเนี่ยก็พูดเอาไว้ก่อน นะ คนถ้าเขาไม่มีปัญหาเขาไม่ไปหรอกครับไม่มีใครอยากไปธนาคารหรอกอ้าว นะ ไม่มีใครอยากไปธนาคารหรอกคนก็เยอะคิวก็ยาว งานก็ต้องทำฟังผมนะครับ คนก็เยอะคิวก็ยาวเสี่ยงโควิดงานก็มีทำ ไม่มีใครอยากไปหรอกเพราะนั้นเนี่ยถ้าคนที่เขาไปเนี่ยคือเขาสุดๆแล้ว เขาต้องการที่พึ่งแล้วเขาพึ่งใครไม่ได้แล้ว เพราะฉะนั้นต้องดูแลเขาครับ ท่านจะมาอ้างงานยงงานเยอะคนเยอะไม่ได้ ก็รัฐบาลเป็นคนสั่งมาเองนี่ นะ รัฐบาลเป็นคนสั่งมาเอง เอาให้ชัดนะ จะโทษประชาชนไม่ได้นะครับผมพูดตรงนี้ให้ชัดเพราะว่าหลังจากนี้ธนาคารกรุงไทยคนจะแน่น ผมเป็นปากเป็นเสียงให้ท่าน ถ้าคนแน่นท่านต้องบริการทุกคนรัฐบาลสั่ง ไม่ใช่ว่าประชาชนไม่รู้เรื่องอะไรก็บุกไปธนาคารไม่ใช่ เพราะรัฐบาลบอกไง รัฐบาลเป็นคนออกกฎแบบนี้ขึ้นมานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องดูแลพวกเขาทุกคน ห้ามโทษเขานะ มันไม่ใช่ทุกคนหรอกครับรู้เรื่องเนี่ยคนที่มีสมาร์ทโฟนผมถึงบอกไงครับว่าสมาร์ทโฟนมันไม่ใช่ทุกอย่าง บางคนมีสมาร์ทโฟนเล่นอยู่เป็นอยู่2อย่างนะครับ ไลน์กับเอาไว้วิดีโอคอล เท่านั้นนะครับ ไลน์กับวิดีโอคอล นะ ไลน์กับวิดีโอคอลที่เหลือทำไม่เป็น นะ พยายามมองโลกความเป็นจริงนะครับผมมา เรียกร้องวันนี้แหละนะฮะคือถ้าแบบว่าโอ้โหคนไปธนาคารแล้วเจ้าหน้าที่ทำกระฟัดกระเฟียดนะครับหรือว่ารำคาญคนเยอะเนี่ยไม่ได้ นะ คุณต้องไปโทษผู้บริหารคุณ คุณต้องไปโทษรัฐบาลก็เขาสั่งให้ประชาชนเนี่ยมาเองเนี่ยนะ ท่านต้องดูแลเขานะเตรียมน้ำเตรียมท่าเตรียมเจลเตรียมหน้ากงหน้ากากเกณฑ์เจ้าหน้าที่มาช่วยตรงนี้ นะ เอาให้พร้อม นะครับเตรียมให้พร้อมเนี่ยน้ำยงน้ำเย็นผ้ายงผ้าเย็นเนี่ยนะครับดูแลคือมันต้องทำอะไรที่มันมากกว่า ปกติคือถ้าผมเป็นโทษนะครับ ถ้าผมเป็นสมมติว่าเป็น ผู้จัดการแบงก์สาขาเนี่ยผมสั่งดูแลเลยนะเอาจริงนะครับ วันนี้ก็ต้องดูแลประชาชนกันหน่อยเนี่ยช่วงอาทิตย์2อาทิตย์เนี้ย ต้องดูแลกันหน่อย ที่นั่งเป็นยังไง เต็นท์มีหรือยังเอ้ยเอาเต็นท์มากางสิอย่าให้เขาร้อนเอาพัดลมมาตั้งเอาจงเอาเจลมานะครับ ไปสั่งหน้ากากมาบางคนลืมเอามาจะได้เตรียมเอาไว้ อันละบาท2 บาทดูแลประชาชนไป นะครับเขามาพึ่งเรา นะ ก็รอดูว่าวันนี้ธนาคาร จะ ดูแลพี่น้องประชาชนได้ขนาดไหน มีคุณผู้ชมบอกว่าคนรอเยอะมากๆแสดงว่าไปที่ธนาคารมาแล้วใช่ไหมครับนะ โอ้โหคนรอเยอะมีแต่คนบอกว่ารอเยอะหมดเลยนะครับ ส่วนประกันสังคมมาตรา33นะครับประกันสังคมวันนี้เข้าครม.วันนี้เข้าครม.ครม.ประชุมเร็วกว่าวันหนึ่งปกติเข้าวันอังคารเพราะว่าสัปดาห์นี้มีอภิปรายตั้งแต่วันที่16จนถึงวันที่19อภิปรายไม่ไว้วางใจแหละครับ สรุปข้อเสนอของมาตรา 33 เนี่ยจะช่วยคนประมาณ9ล้าน9ล้าน2เนี่ยแหละ จากคนประมาณ11ล้านก็คือจะไม่ได้กันสักประมาณล้าน2ล้านคน นะ ตัดกลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐออก ต้องเป็นคนไทยอายุตั้งแต่18ปีขึ้นไป และที่สำคัญ ต้อง มีเงินฝากไม่เกิน 500,000 เพราะว่าขั้นตอนเนี่ยถ้าผ่านครม.วันนี้นะครับเขาจะแจกให้คนละ 4,000 แจกให้เป็นรายอาทิตย์ตั้งแต่วันที่22มีนาคมเป็นต้นไปถ้าลงทะเบียนผ่านนะเริ่มลงทะเบียนเนี่ยตามแผนก็คือ21กุมภา พอลงทะเบียนเสร็จปุ๊บมันจะเข้าสู่กระบวนการสำคัญของมันก็คือจะส่งข้อมูลไปให้กับธนาคารสถาบันการเงินทุกแห่งตรวจสอบเงินในบัญชีของท่านแสดงว่าท่านต้องยินยอมด้วยนะ ท่านต้องยินยอมให้สถาบันการเงินเนี่ยธนาคารต่างๆตรวจสอบเงินในบัญชีของท่าน ว่ารวมกันเนี่ยเกิน 500,000 หรือเปล่าถ้าเกิน 500,000 ท่านก็จะไม่ได้ ท่านก็จะไม่ได้ เรื่องของประกันสังคมมีเท่านี้เองครับ แต่ ต้องลงทะเบียนนะ เว็บไซต์ม33เรารักกัน .com ตอนนี้ยังไม่เปิดนะเบื้องต้นเขาวางแผนเอาไว้ก็คือวันที่21กุมภา เขาจะเริ่มเปิดแล้วจากนั้นก็จะเข้าสู่กระบวนการตรวจสอบหลักๆก็คือเงินในบัญชี นะถ้าเกิน 500,000 อดเลยนะครับ คุณสุชาติท่าทีก็ถือว่า ชัดเจนน่ะ แกไม่ ผมดูท่าทีของแกรัฐมนตรีแรงงานเนี่ยนะ ไม่มีท่าทีว่าจะ ยอมผ่อนปรนเงื่อนไข 500,000 เลยนะครับ แต่ว่าคนมาตรา 33 เนี่ย ไม่ดูเกณฑ์เงินเดือน ไม่ดูฐานรายได้ ไม่ดูฐานรายได้ ต่อเดือนนะแต่ดูเงินในบัญชี แต่เราชนะเนี่ยดูทั้ง รายได้ดูทั้งเงินในบัญชี นะอันนี้คนมาตรา 33 ประมาณ ใช้งบจะของบเนี่ย 37,000 กว่าล้านน่ะไม่ถึง 40,000 ล้านละ 37,000 กว่าคนประมาณ9ล้านกว่า คนประกันสังคมมาตรา 33 เงินเดือนเป็นแสนก็ได้นะครับ เงินเดือน 3 4 5 6 7 8 หมื่นเป็นแสนได้หมดนะครับ แต่ เงินเก็บในบัญชีต้องไม่เกิน 500,000 ถ้าเงินเก็บในบัญชีเกิน 500,000 ก็คือไม่ได้นะครับ ไม่ได้ และต้องให้ธนาคารเนี่ยนะครับเข้าไปตรวจสอบบัญชีของแต่ละคนด้วยนะอันนี้คือคน มาตรา 33 นะครับมาตรา 33มาตรา 33 ต่างด้าวไม่ได้ครับ ระบุเอาไว้ชัดครับว่าต้องสัญชาติไทย มีเงื่อนไขว่าต้องเป็นสัญชาติไทยมันก็จะล็อกเลย นะเนี่ยยังมีปัญหาอยู่นะครับ ระบบล่มยืนยันตัวตนไม่ได้นะครับ ถ้าถามผมนะ คนที่ยังยืนยันตัวตนไม่ได้ฟังผมดีนะ คนที่ยังยืนยันตัวตนไม่ได้คือท่านได้สิทธิ์แล้วท่านฟังผมดีๆนะ ท่านต้องได้สิทธิ์แล้วนะ มีการยืนยันว่าท่านได้สิทธิ์แล้วแต่ท่านยืนยันตัวตนไม่ได้ เอางี้ ท่านรออีกสักวันสองวันนะ รออีกสักวันสองวันเพราะวันนี้เนี่ยผมว่าธนาคารคนก็เยอะ วันนี้ในแอปคนก็แห่เข้าไปเยอะถามว่าทำไมต้องรอวันสองวัน เพราะเงินกว่ามันจะเข้าวันที่18เรายังพอมีเวลาอยู่ นะจริงๆผมก็อยากแนะนำให้ไปที่ธนาคารเลยนะครับแต่ผมกลัวว่าวันนี้เนี่ยจะไปชนกับ กลุ่มพิเศษไงที่เขาจะไปลงทะเบียน ท่านจะไปทำแอปถูกไหมยืนยันตัวตนไม่ได้ถูกไหม แล้ววันนี้ คนแก่คนไม่มีสมาร์ทโฟนคนกลุ่มพิเศษเขาก็จะไป ถ้าท่านไปวันนี้เนี่ยมันจะชนกัน มันจะชนกันแต่ถามว่าท่านมีเวลาอยู่ไหมก็มีเพราะเงินจะเข้าวันที่18กุมภาเงินจะเริ่มเข้าวันที่18กุมภา วันนี้อาจจะเว้นไว้ก่อนอาจจะรอดูวันพรุ่งนี้วันมะรืน นะ อันนี้แจ้งให้ทราบก่อนเจ้าหน้าที่ธนาคารเริ่มหน้างอละยิ้มเข้าไว้ครับนะพี่น้องธนาคารกรุงไทยได้ดูอยู่นะครับ วันนี้ยิ้มอย่างเดียวนะครับวันนี้ออกรบ นะทำงานหนักเพื่อพี่น้องประชาชน นะครับ ยิ้มอย่างเดียว ยิ้มแจ่มใสนะครับมีอะไรเก็บไว้ไปลงที่บ้านนู่นนะครับ ถ้าหงุดหงิดมากๆก็ ไปด่ารัฐบาลนู่นนะรัฐบาลเป็นคนที่ทำอย่ามาด่าประชาชน ถึงพี่น้องธนาคารกรุงไทยนะครับ ถ้าท่านหงุดหงิดท่านร้อนท่านกลัวโควิดนะครับ เจอหน้าประชาชนท่านยิ้มอย่างเดียว อยากไปด่ารัฐบาลนู่นด่าครม.นู่นเพราะเขาเป็นคนทำให้มันเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น นะ มีคนถามว่าธนาคารอื่นได้ไหม ผมได้รับคำยืนยันมาว่ากรุงไทย นะ คือตอนแรกที่มีข่าวเขาก็บอกว่าออมสินก็ได้ธกส.ก็ได้แต่สัปดาห์ที่แล้วตอนเขาแถลงข่าวเขาพูดแต่กรุงไทยผมก็เลยไม่กล้าพูดธนาคารอื่นเดี๋ยวจะเป็นการให้ข้อมูลที่ผิดพลาด นะ คือหลายๆข้อมูลรัฐบาลโฆษกก็ไม่ได้แจกแจงรายละเอียดหมดไอ้ผมก็กระดากปากที่จะเอามาพูดแทนมันก็เลยพูดไม่ได้เพราะเดี๋ยวเราพูดไปเอ้ามันผิดเพราะว่าหลายๆหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่เขาแถลงเนี่ยก็กลับไปกลับมานะกลับไปกลับมา ฝากพี่น้องธนาคารนะครับดูแลประชาชนให้ดีๆนะ ลูกสาว อะไรนะครับโอ้ไม่ลูกสาวอายุครบ18ปีตั้งแต่วันที่8ลงทะเบียนไม่ได้ลงทะเบียนไม่ได้ เขานับอายุ ครบ18ในวันที่ครม.มีมตินะครับ ผมดันจำไม่ได้ว่าครม.วันนั้นมีมติวันไหน เขาจะตัดวันที่ครม.มีมติไม่นับปีนะไม่นับปีเช่นว่า ปีเกิดเราปีเนี้ยอายุ18ปีเนี้ยไม่ใช่แบบนั้น นับตามวันครม.ที่มีมติผมจำไม่ได้วันไหนนะ วันที่ เดือนมกราแน่นอนแต่ไม่รู้ว่าวันที่เท่าไหร่ คือพูดง่ายๆท่านต้องเกิดก่อน ท่านต้องเกิดก่อนวันที่ครม.มีมติ หรือช้าสุดก็คือวันเดียวกันนะถ้าท่านเกิดหลังจากนั้นเขาก็ไม่นับให้ นะ มีคุณผู้ชมบอกวันที่19เหรอครับผมจำไม่ได้จริงๆมันเยอะมันต้องไปเปิดข้อมูลดู นะนับวันที่ครม.มีมตินะครับวันนั้นครม.พูดชัดเลยว่านับอายุ18ปีเนี่ย จากวันครม.มีมติหลังจากนั้นก็เกินแล้วครับ เนี่ยคุณผู้ชมบอกว่า19มกราเนี่ยมีคนหลายคนให้ข้อมูลมาเยอะนะ คุณผู้ชมผมก็ไม่กล้ายืนยันนะถ้าคุณผู้ชมส่งข้อมูลมาแต่อาจจะเป็นข้อมูลที่ถูกก็ได้เพราะว่า อาทิตย์ที่แล้วมีคนบอกผมว่า 10:32 อ่ะจริงๆผมไปตรวจสอบข้อมูลมาเป็นแอปเวอร์ชั่น 10.32 ไม่ใช่ 10:32 นะ เท่าที่สแกนข้อมูลตอนนี้เนี่ยก็คือ ถ้าเลยวันที่18จะโดนตัดสิทธิ์หรือเปล่าครับถ้ายังลงไม่ได้ เกินวันที่18คือยืนยันตัวตนนะครับ นะ ถ้ายืนยันตัวตนไม่ได้จะถูกตัดสิทธิ์ไหม คำตอบก็คือผมก็ไม่รู้ เขาก็ไม่ได้แถลงอะไรมันครบชัดเจนขนาดนั้นนะครับคุณผู้ชมครับ ขนาดไอ้คนกลุ่มพิเศษจะไปลงทะเบียนธนาคารเนี่ยเขาเพิ่งบอกอาทิตย์ที่แล้วนี่เอง นะเขาทำงานชี้แจงไปวันๆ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 นะ